เมื่อก่อนว่าอีแอนจัดว่าอีแอนเกาเงี้ยกูก็เกาบ้างเลยเนี่ย
เวลพองดิ
เอาอะไรวะเกาขาเงี้ยอีแอนนะแม่งถกกระโปรงมาเกาขาเงี้ย
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่จ้าบอกหน่อยครับ ชอสี่
เกาตัวเอง
ชอพันสี่ฟินจุงเบย
ปิดยุงเบอร์แหละโห
ชอพันสี่
ค่ายทหารที่จีรประวัติและ
โหไอสัตว์หมอยแม่งโคตรเยอะ
ทำอะไรกันฮะ ทำอะไรกัน
เหงือกไปแตกครับ
พี่ตูน
ไออันอันนี้มันใส่กางเกงแล้วมันไม่ได้ใส่มันใส่กางเกงอยู่แล้วครับ
พี่ตูน พี่ตูน
มันใส่กางเกงอยู่แล้ว
กางเกง ผ้าพันคอไอ้สัตว์
พาผูกคอไอ้ควายเนี่ย
ผ้าพันคอ
เฮ้ยแกพาอยู่
ผูกคอ ผูกคอตาย
โอ้ อะไรเนี่ย
อะไรโอ้
จะเอาไปแต่
ไหวแล้ว
มึง
อย่าดูสิ
มึงก็ออก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อย่าดู อย่าดู
มึงก็ออกให้เขาออกไปดูไอ้ชิบะ
อย่าดู อย่าดูสิ
แล้วแต่ละพาร์ทก็จะมีเต็นท์นะฮะ
เออ
มันใส่กางเกงอยู่
เต็นท์หรู
มันใส่กางเกงอยู่
เออกูใส่กางเกงอยู่เนี่ย
มันดูมันใส่กางเกงอยู่
เออแล้วกูใส่กางเกงกัน
มันใส่กางเกงมันม้วนขึ้น
ใส่กางเกงมันหวานขึ้น
เฮ้ยมันบอกเห็นไข่ไว้
เอ้ยเย็นเย็นเย็นโอ้ยโทษ
โอ้ย เดี๋ยวกูม้วนมากนะทุกกูทุก
ใครแม่งถอดกางเกงเลยไวะไอ้สัตว์กูเนี่ยแหละ
เฮ้ย เฮีย แสง
บ็อกเซอร์กูไอ้สัตว์ กูใส่แล้วลวงยันตูดเลย
เดี๋ยวหน้าสั้นเดี๋ยวหน้าสั้นเงี้ย
ลวงตูดเลย ใช่ทำไมวะกูก็จะนอน
ริ้วกี่โมงอะ ฮะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปด
เศรษฐีไหม
ตูด
ริ้วเศรษฐีไหม
กูไม่มี
กระเป๋ามันเย็นวะ
ลาไปก่อนนะสวัสดี
ไปไหนวะไอ้สัตว์